ที่จังหวัดพิษณุโลก นายภูสิทธิ์สมจิต ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประชุมคณะกรรมการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดพิษณุโลกประจำเดือนเมษายน 2566 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกได้พูดในที่ประชุมสรุปประเด็นสำคัญต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการสรุปข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุช่วงสงกรานต์ รายงานสถานการณ์หมอกควันไฟป่าและ PM 2.5 รายงานการเตรียมการป้องกันและแก้ไขปัญหาภัยแล้ง รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 การเตรียมการจัดการเลือกตั้งสสปี 2566 โอกาสนี้ได้มีพิธีมอบเครื่องหมายรักษาดินแดนยิ่งชีพจำนวน1ราย ได้แก่นายเกรียงศักดิ์ผ่องโสพล รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 การมอบรางวัลเกียรติคุณให้แก่หมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองประจำปี 2565 จำนวน 9 รางวัล การมอบโล่และใบประกาศเกียรติคุณให้แก่วิสาหกิจชุมชนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2566 อีกจำนวน 4 รางวัล ที่จังหวัดพิจิตร นางชุลีอัศวพิชยนต์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพิจิตร ได้ประชุมคณะกรรมการพิจารณาหลักเกณฑ์การคัดเลือกบุคคลและองค์กรต้นแบบในการสวมใส่ผ้าไทย ประจำปี 2566 กิจกรรมการคัดเลือกต้นแบบด้านผ้าไทยเป็นการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยมิติวัฒนธรรม เพื่อกระตุ้นให้ประชาชนชาวจังหวัดพิจิตรนั้นหันมาสวมใส่ผ้าไทย ปลุกสำนึกให้คนไทยในท้องถิ่นนั้นได้เกิดความตระหนัก เข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูและสืบสานตำนานผ้าไทย นายพยนต์อัศวพิชยนต์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรได้เปิดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้ประชาชนทั่วไปนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ และส่งเสริมให้นายจ้างลูกจ้างในสถานประกอบกิจการนั้นได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมบำเพ็ญต่อสาธารณประโยชน์ เพื่อสังคมส่วนรวม ภายในงานได้มีการเดินรณรงค์วันแรงงานแห่งชาติ เพื่อสร้างพลังความสามัคคีของเครือข่ายแรงงาน ในการร่วมกันป้องกันยาเสพติด กิจกรรมสันทนาการเพื่อสร้างพลังเครือข่ายแรงงานด้านการป้องกันยาเสพติด และเป็นการสร้างพลังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการทำงานให้กับแรงงานด้วย ที่จังหวัดอุทัยธานีที่โรงเรียนชุมชนวสุวรรณบรรพต ตำบลสุขฤทัย อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี นายพีรพล ตันทโอภาส รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี ได้เปิดงานวันแรงงานแห่งชาติต่อต้านยาเสพติดจังหวัดอุทัยธานี ภายใต้สโลแกน แรงงานอุทัยมุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ร่วมใจต่อต้านยาเสพติด น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โอกาสนี้ได้มีการมอบเงินบริจาค ปรับปรุงอาคารเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี หน่วยบริการห้วยคด เป็นเงินทั้งสิ้น 133,920 บาท และมอบอุปกรณ์การเรียน การจัดเลี้ยงอาหารกลางวัน นักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษ บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์ การซ่อมแซมปรับปรุงทาสีอุปกรณ์สนามเด็กเล่น ปิดท้ายกันที่จังหวัดสุโขทัยที่บริเวณโบราณสถานวัดศรีชุมอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนายสุชาติ ทีฆสุขผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้เปิดวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสุโขทัยจัดงานภายใต้แนวคิดแรงงานรักโลกรักสุโขทัยมุ่งเน้นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะได้แก่การแสดงนิทรรศการการปลูกต้นไม้และการปรับปรุงภูมิทัศน์ผู้ใช้แรงงานถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศทั้งในภาคของการเกษตรภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตและบริการให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องและมีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างความเข้มแข็งและการสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจของประเทศไทยอีกด้วย